<laughs> มาลองขับอีกแล้วครับ Jaecoo เจ หก T อัปเดตมาใหม่นะครับ วันนั้นถ่าย อย่าดูโหมดหน่อยนะ
เอาเลยกดเลยกดเลย
เห็นนะ
สิบที
มี เก้าโหมดนะโหมด
เก้าโหมด
ถ้าถนนแบบนี้ กดอะไรดี
กดทุกสภาพถนนดีกว่า
มันจะปรับให้เรา ตัวมันเลยฮะ
ใช่ ถนนนี้
ลองกดดูได้เวลาโฟก
ฮะ
สปอร์ตอ่ะ
ไอเอาเลยอ่ะ
ดึงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนั้นอ่ะ สั้นๆอ่ะ
สั้นๆนะเดี๋ยวเขาจะด่า
เออ
เราวนตรงนี้แบบ
ในรถโคตรเงียบเลย สปอร์ตอยู่ครับ
อ่ามา
ลองกดดูครับ โอ้โห เช่เช่
โอ้ยกระเป๋าปิวเลยนะ
กระเป๋าปลิวเลยอ่ะ โอ้โห หน้าหงายเลยอ่ะเหี้ย โอ้โห ทะยานอ่ะทะยานอ่ะ
ไม่เหมือน take off อ่ะ
เออ
เอ้ยทำไมประตูไม่ล็อกวะ มันมีความเร็วแล้วนะ หรือว่าเครื่องบิน take off
นี่เลยฟังก์ชันเลย นั่งพูดปั๊บ เอ้า อ๋อไปแตะนี่มัน มีอยู่เก้าโหมด
เลี้ยวทุกโหมด
นี่ไง นี่แหละ อ๋อ เช็คลมยาง
ใช่ ไม่ว่าได้เลยอ่ะ หกองศา